สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับ nuenglc เรื่องราวความสยองขวัญใน EP นี้นะครับเป็นประสบการณ์ผู้ฟังทางบ้านแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเขาครับที่มีโอกาสเดินทางไปเล่นล่าท้าผีกัน ตอนที่ไปนี่แหละครับตั้งใจกันว่าในค่ำคืนหนึ่งเนี่ยอยากจะไปเที่ยวเล่นท้าผีกันได้สัก2ที่3ที่อะไรประมาณนี้ แต่ปรากฏว่าครับในค่ำคืนนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ย เจอเรื่องราวแปลกๆกันตั้งแต่ที่แรกยันที่สุดท้ายเลยแหละครับซึ่งสถานที่ที่พวกเขาไปกันนี้ครับเป็นบ้านร้างชื่อดัง4แห่ง4แห่งนี้ก็จะมีที่วังหินครับแล้วก็โรงงานแห่งหนึ่งก่อนถึงสะพานพระราม7แล้วก็เป็นบ้านร้างทรงไทยที่บึงกุ่ม รวมไปถึงบ้านร้างอีกหลังหนึ่งครับที่แถวๆสุขาภิบาล3ไปกัน4ที่นี้ครับ เจอแต่ละที่ไม่เหมือนกันสักอย่างหนึ่ง ยังไงแล้วนะครับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะต้องบอกก่อนเลยว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับผู้ฟังทางบ้านชื่อว่าคุณหนุ่ยครับ คุณหนุ่ยได้ส่งเรื่องราวเรื่องนี้ครับเข้ามาเป็นครั้งที่2แล้วว่าประสบการณ์ที่เขาไปเจอผีไปเจอเรื่องราวสยองขวัญมาในชีวิตนี้เนี่ยครั้งนี้น่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่จดจำไปอีกนานเขาต้องขอเล่าเท้าความให้ฟังก่อนครับว่าโดยปกติแล้วครับเขาเองกับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยมักจะเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวบ้านร้างครับไปล่าท้าผีกันนี่แหละด้วยความคึกคะนองของวัยรุ่นนี่แหละครับก็จะพากันไปเที่ยวเล่นล่าท้าผีตามบ้านร้างชื่อดังๆมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่มีการคุยกันครับกับกลุ่มเพื่อนๆกับกลุ่มพี่ๆน้องๆกันว่า อยากจะไปเหมือนกับว่าเป็นล่าท้าผีสักคืนนึงเนี่ยไปแบบหลายๆที่เลยดูกันว่าค่ำคืนนึงเนี่ยเราจะสามารถไปกันได้กี่ที่ตอนนั้นมีการจับกลุ่มคุยกันแล้วก็คุยกันได้ประมาณว่าเดี๋ยวเราจะนัดกันไปในประมาณ3คืนถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปที่แรกคือมันจะเป็นบ้านร้างหลังนึงอยู่แถววังหิน เดี๋ยวพอเสร็จจากนี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปต่อกันน่าจะเป็นโรงงานแถวสะพานพระราม7เสร็จจากพระราม7เนี่ยจะเป็นบ้านร้างทรงไทยอยู่แถวสุขาภิบาล3ตอนนั้นก็นัดกันครับคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะเจอกันตรงนี้อะไรยังไงเวลาตรงนู้นยังไง ปรากฏว่าพอถึงวันที่นัดหมายนี่แหละครับทุกคนก็มาก่อนเวลากันหมดเลยครับมายังจุดที่นัดกัน ที่แรกที่จะไปกันนี้นะครับมันเป็นบ้านร้างที่มีประวัติคร่าวๆก็คือ เจ้าของบ้านเนี่ย ได้นำศพไปไว้บนใต้หลังคา พอทุกคนเดินทางมาถึงยังจุดแรกครับนั่นคือบ้านร้างวังหินเนี่ย พอไปถึงเนี่ยก็ไม่ใช่เพียงแต่บ้านร้างหลังนั้นครับที่ทุกคนเล่ากันว่าบ้านนี้เฮี้ยนบ้านนี้เฮี้ยนอะไร พอระแวกข้างครับสองฝั่งซ้ายขวาของบ้านหลังนี้เนี่ย ก็ไม่มีคนอยู่เช่นเดียวกัน แต่สังเกตได้ชัดครับเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะมีสายสิญจน์พันรอบบ้านเลย ตอนแรกที่ไปถึงก็ไม่มีใครกล้าเข้ากันหรอกครับเพราะว่าเห็นสายสิญจน์นี่แหละ คิดกันไปต่างๆนานาครับว่าสงสัยผีน่าจะดุจริงว่ะพี่ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่เอาสายสิญจน์เนี่ยมาพันไว้รอบบ้านหรอก ทุกคนมาถึงอยู่หน้าบ้านกันแล้วก็คิดกันไปครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็พากันเข้าไปครับเพราะว่าไหนๆก็มาถึงแล้วตอนมาถึงเนี่ยก็ยังไม่ดึกมาก เขาเองเนี่ยเป็นคนเดินนำเข้าไปเลยครับพากลุ่มน้องๆพี่ๆเลยเนี่ยเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น พอเข้าไปเนี่ยก็สภาพตามบ้านร้างนั่นแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็แตกหักพังสลายอะไรไปเพราะว่าเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีคนหลายคนครับเข้ามาดูเข้ามาลองเล่นล่าท้าผีกันบางกลุ่มเนี่ยก็ทำลายข้าวของบางกลุ่มเนี่ยก็สีสเปรย์อะไรมาพ่นซึ่งนอกเหนือจากคนที่มาเล่นล่าท้าผีแล้วมันก็ยังมีพวกคนจรจัดรวมไปถึงคนงานก่อสร้างหรืออะไรต่างๆพวกเล่นยาเนี่ยมาเล่นอยู่ในบ้านหลังนี้ สภาพบ้านนี้เนี่ยดูเก่าแล้วก็ดูโทรมมากๆเหมือนกับบ้านร้างทั่วๆไป แต่เขานั้นแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งครับตอนที่กำลังเดินขึ้นไปชั้น2ช่วงชานพักของบ้านเนี่ย มันจะมีกระถางธูปครับตั้งเอาไว้จังหวะนั้นเนี่ยพอได้เห็นกระถางธูปเนี่ยก็ชะงักเลยครับพาทุกคนเนี่ยหยุดเดินตอนนั้นน้องๆเขาถามกันว่าพี่หยุดเดินทำไม เขาก็ชี้ให้ดูครับว่า มีกระถางธูปตั้งอยู่อะ ตอนที่ชี้ให้น้องๆดูนี่แหละครับสายตาเขาก็เหลือบมองไปด้านบนไปทั่วบ้านเลยครับว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีอะไรหรือเปล่า ในจังหวะนั้นเนี่ยที่กำลังเหลือบตามองซ้ายขวาอยู่นี้ครับ ก็ได้เห็นว่ามันมีห้องห้องหนึ่ง น่าจะเป็นห้องนอนมั้งเพราะว่าเหมือนว่าจะมีเตียงครับเป็นเตียงโบราณเลยมีเสาสี่เสา และที่สำคัญคือ ตอนที่มองไปเห็นเตียงนี้ครับ เขาได้เห็นว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งชุดไทย ยืนอยู่ข้างๆเตียง ตอนนั้นที่เห็นเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันครับก็เลยพยายามขยี้ตาตัวเองแล้วก็มองกลับไปอีกทีหนึ่ง ไอ้ภาพที่ได้เห็นว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยยืนอยู่ตรงปลายเตียงเนี่ย มันก็หายไปครับ น้องๆก็สะกิดว่าพี่เดินต่อเดินต่ออยู่ทำไมเขาก็ได้สติกลับมาเขาก็พาน้องๆครับเดินขึ้นไปชั้น2กันต่อ ก็เดินขึ้นไปครับเดินขึ้นไปโดยที่คิดว่าผู้หญิงคนที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยสงสัยเราน่าจะตาฝาด พากันเดินอยู่บนชั้น2นี้ได้เรื่อยๆ สักพักหนึ่งครับ เขาเองก็หยุดเดินอีกรอบหนึ่งแล้วน้องๆที่เหลือครับก็ทักขึ้นมาว่าพี่ พี่หยุดเดินทำไม ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้พูดอะไรกับน้องๆครับ ทำได้เพียงแต่ค่อยๆเงยหน้าขึ้นไปข้างบนเหมือนกับให้น้องๆได้รู้ครับว่า เขาได้ยินอะไรบางอย่างดังมาจากบนหลังคาบ้าน ตอนนั้นมันเป็นทางเดินแคบๆด้วยครับน้องๆเนี่ยพอได้เห็นปฏิกิริยาของเขาครับหยุดเดินแล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นบน ทุกคนก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นตาม ในจังหวะที่ทุกคนกำลังเงยหน้าขึ้นอยู่นี้ มันก็มีเสียงเสียงหนึ่งครับที่ดังขึ้นมา เหมือนกับมีคนลากของหนักๆอยู่บนหลังคาบนหัวเขานี่แหละ เป็นเสียงคล้ายๆกับคนลากของครับดังกืด กืด แล้วเสียงนี้เนี่ยมันก็ดังอยู่บนหัวพวกเขาทั้งหมดเลย ตอนนั้นเนี่ยคิดในใจแล้วว่านี่พวกเราน่าจะโดนกันแล้วแหละเลยบอกน้องๆครับว่าไปดีกว่าออกจากที่นี่ดีกว่า แต่น้องๆเนี่ยมันไม่เชื่อครับมันบอกว่าพี่เดินต่อเดินต่อน่าจะมีอะไรให้เราเจออีก เขาเนี่ยบอกว่าเดินต่อไม่ได้เจอแบบนี้เนี่ยต้องรีบออกไปดีกว่าแค่นี้ก็หนักพอแล้วพอน้องๆไม่เชื่อครับเขาเลยตัดสินใจเดินออกจากบ้านนี้คนเดียวเลยพอเด็กๆทุกคนตอนนั้นเห็นท่าทีว่าเขาเนี่ยเดินออกครับก็รีบพากันเดินตามออกไปพอออกมาถึงยังหน้าบ้านครับก็ไม่ได้เล่าให้น้องๆฟังว่าเขานั้นเห็นอะไรบ้างจนกระทั่งขึ้นรถกันมานี่แหละครับก็พากันขับรถออกจากสถานที่ตรงนี้ไปยังสถานที่ที่2ครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโรงงานก่อนถึงสะพานพระราม7จำไม่ได้ว่าเป็นโรงงานอะไรนะครับแต่น้องๆกลุ่มที่ไปด้วยกันเนี่ยเล่าให้ฟังประมาณว่าโรงงานนี้เนี่ยมีคนผูกคอตายแต่ว่าถ้าจะไปโรงงานนี้เนี่ยต้องปีนข้ามกำแพงไป ก็ทำเหมือนเดิมกับทุกที่นั่นแหละครับพากันจอดรถแล้วก็ปีนขึ้นไปแต่รอบนี้ครับมีน้องคนหนึ่งไม่ได้เข้าไปด้วยเป็นแฟนของรุ่นน้องครับที่มาด้วยกันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับผมขอใช้สมมติว่าคุณก้อยก็แล้วกัน ก้อยเนี่ยนั่งรออยู่ในรถครับเพราะว่าก้อยเนี่ยเข้าบ้านหลังแรกไปด้วยกันแล้วน้องรู้สึกกลัวมากน้องบอกว่าไม่กล้าไปต่อก็เลยขอรอในรถตอนนั้นทุกคนเนี่ยก็พากันปีนข้ามกำแพงเข้าไปโรงงานตรงนี้ ก็พากันเดินสำรวจโรงงานกันไปครับในระหว่างที่กำลังเดินส่องไฟฉายกันไปนี้ เขาเองเนี่ยก็ได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงคนคุยกันแต่มันไม่ใช่เป็นภาษาไทยหรอกนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆกับภาษาต่างด้าว เสียงเนี่ยดังมาจากทุกที่ทุกแห่งในโรงงาน พอได้ยินเสียงจากตรงมุมนู้นทุกคนก็พากันส่องไฟไปแต่ก็ไม่เจออะไรพอส่องไปยังมุมนี้ครับเสียงมันก็ไปดังมาจากด้านหลังของพวกเขาก็พากันกลับหน้ากลับหลังกันอยู่งั้นแหละครับในระหว่างที่กำลังเดินสำรวจกันไปอยู่นี้ เขาเองเนี่ยก็ได้เห็นว่ามันเหมือนกับมีเสียงของคนคนหนึ่งครับ ลากของไปลากของมา ในจังหวะนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยได้ยินเหมือนกันไหมแต่คุณหนุ่ยครับแกได้ยินแบบนี้แกก็เลยหันไฟฉายครับไปตามที่มาของเสียง แล้วแกก็ได้เห็นว่า มันมีร่างร่างหนึ่งครับเป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวๆคล้ายๆกับเป็นชุดเดรสยาวๆเลยครับ วิ่งผ่านไปวิ่งผ่านลำแสงไฟฉายที่เขาส่องไปนั่นแหละครับวิ่งผ่านตัดหน้าไปเขาเนี่ยตกใจมากครับกับสิ่งที่ได้เจอก็เลยรีบวิ่งออกจากในโรงงานครับน้องๆเนี่ยมันก็ตกใจเหมือนกันก็วิ่งตามมาเขาเนี่ยวิ่งออกมาจากโรงงานด้วยความกลัวครับแล้วก็วิ่งกระโดดลงมาแล้วก็มานั่งพักเหนื่อยอยู่ตรงที่รถจอดอยู่ครับตอนในระหว่างที่กำลังนั่งพักเหนื่อยอยู่ตรงที่รถนี่นะครับไอเด็กคนอื่นๆที่อยู่ในโรงงานเนี่ยก็พากันวิ่งมาเรื่อยๆแล้วก็กระโดดข้ามตามมากันแล้วก็มาถามเขาว่าพี่เป็นอะไรพี่เป็นอะไร ตอนนั้นเนี่ยเขาพูดอะไรไม่ได้มากครับเพราะว่ายังช็อกกับสิ่งที่ได้เจออยู่ก็เลยบอกน้องๆเขาว่าไปกันดีกว่าว่ะออกจากที่นี่ดีกว่าพี่ว่าพี่ไม่ไหวจริงๆว่ะ ในจังหวะที่ทุกคนกำลังจะขึ้นรถกันนี้ มันก็ยังมีอีกหนึ่งคนครับที่นั่งในรถนั่นก็คือก้อย คุณหนุ่ยบอกว่าตอนที่กำลังจะเปิดรถเข้าไปนี่แหละครับกำลังจะออกจากโรงงานตรงนี้ ได้เห็นสภาพหน้าก้อยแล้วคือบอกตรงๆเลยว่า ก้อยเนี่ยน่าจะเจอหนักกว่าเพื่อนเลยเพราะตอนเปิดประตูเข้าไปครับ เห็นว่าก้อยเนี่ยนั่งหน้าซีดมาก แล้วก้อยเนี่ยก็นั่งตาค้างปากสั่นๆครับพูดประมาณว่าพี่หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวแล้วรีบไปเถอะรีบไปเถอะ จังหวะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่รอช้าครับก็บอกน้องๆทุกคนว่าไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ แล้วก็พากันขับรถออกจากโรงงานร้างตรงนี้ครับ ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปจอดพักกันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งตรงเส้นพระราม7ตอนนั้นก็มีการคุยกับทุกคนกันครับว่าเอาไงต่อจะไปต่อกันไหมหรือจะพอแค่นี้ แล้วก็มีการคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับตั้งแต่ที่แรกเนี่ยมีใครเจออะไรบ้างแล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่โรงงานเนี่ยมีใครเจออะไรบ้าง คนแรกที่ต้องถามเลยเนี่ยก็คือก้อยครับ เพราะว่าตอนที่เปิดประตูรถเข้ามาเนี่ยเห็นก้อยนั่งหน้าตัวสั่นนางตาค้างกันอยู่ ก้อยก็ได้เล่าให้ฟังครับว่าตอนที่หนูนั่งรอพวกพี่อยู่เนี่ย หนูก็มองไปทั่วๆนั่นแหละ แล้วหนูก็ได้เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ผูกคออยู่ตรงหลังคาโรงงาน ผมยาวใส่ชุดเดรสร่างเนี่ยดิ้นตุกตักตุกตักตักเหมือนกับดิ้นทุรนทุรายแต่ตาของผู้หญิงคนนั้นเนี่ย จ้องมาที่น้องตอนที่นั่งอยู่ในรถนั้น จ้องมาด้วยสายตาที่แบบโกรธมากๆผู้หญิงคนนั้นเนี่ยดิ้นไปดิ้นมาดิ้นมาดิ้นไป จนร่างเนี่ยร่วงลงมา และได้เห็นครับเป็นภาพอีกภาพหนึ่งก็คือเป็นภาพที่เขานั้นเนี่ยกระโดดข้ามกำแพงมาพอดีน้องเนี่ยมันก็ตกใจครับเพราะว่าไอ้จังหวะที่ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยร่วงจากหลังคาลงมากับในจังหวะที่คุณหนุ่ยเนี่ยกระโดดข้ามกำแพงมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมาะเจาะมากเลยครับคือถ้าเป็นหนังผีเนี่ยน่าจะเป็นซีนที่ผีผู้หญิงเนี่ยน่าจะกระโดดมาแต่ตอนที่ก้อยเห็นเนี่ยก้อยก็ช็อกเหมือนกันแต่พอรู้ว่าเป็นเขาเนี่ยก้อยก็ไม่ได้กลัวอะไรมากครับแต่ก็ไม่กล้าเปิดประตูรถไปบอกเขาทำได้เพียงแต่นั่งนิ่งๆครับนั่งในรถด้วยความกลัวนั่นแหละแล้วก็ได้เห็นภาพคือมีพี่ๆคนอื่นๆเนี่ยพากันกระโดดข้ามมา แล้วก็คุยกันครับว่ามีใครเจออะไรอีกบ้างเขาเองก็ได้เล่าให้ฟังครับว่าเอาตั้งแต่บ้านร้างหลังแรกเลยนะที่ไปกัน พี่เห็นผู้หญิงคนนึงว่ะใส่ชุดไทย อยู่บนชั้น2แม่งยืนอยู่ตรงหลังเตียงเลย พอเขาพูดจบครับ มันก็มีน้องคนหนึ่งเนี่ยพูดแทรกขึ้นมาว่าพี่ ผมนึกว่าผมเห็นคนเดียวพี่ก็เห็นเหมือนกันเหรอ คราวนี้เนี่ยพากันขนลุกซู่กันไปหมด น้องคนอื่นๆเนี่ยบอกว่าไม่เห็นเจอเลยพี่ตาฝาดกันหรือเปล่า แต่เขาเองเนี่ยบอกเลยว่าตาไม่ได้ฝาด สติสัมปชัญญะเนี่ยครบถ้วน แล้วก็เล่าไปถึงเหตุการณ์ที่เมื่อสักครู่นี้แหละครับที่ได้เจอ เขาก็เล่าน้องฟังเขาว่าตอนพี่ส่องไฟฉายไปอ่ะ พี่เห็นผู้หญิงว่ะ เดินตัดหน้าไฟฉายพี่ พอคราวนี้ครับน้องๆได้ฟังเนี่ยน้องก็บอกว่าผมไม่เห็นเจอเลยพี่เขาเองก็บอกว่าพี่เจอแม่งโคตรน่ากลัวเลย พอได้ฟังหลายๆคนเล่ากันครับว่ามีใครเจออะไรกันบ้างเนี่ยแต่ไอเสียงที่ได้ยินในโรงงานที่2นี่นะครับคือทุกคนเนี่ยได้ยินกันจริงๆแล้วก็ปรึกษากันครับคุยกันต่อว่าจะเอายังไงต่อกันดีในคืนนี้ หนึ่งในนั้นเนี่ยพูดขึ้นมาครับว่างั้นเราไปอีกที่หนึ่งก็ได้พี่ไปที่สุดท้าย น้องบอกว่าเป็นบ้านร้างทรงไทยชื่อดังเลยครับที่บึงกลุ่ม แต่ต้องขอบอกก่อนครับว่าบ้านร้างหลังนี้เนี่ยคุณหนุ่ยเองเนี่ยแกเคยไปมาแล้วครับแล้วตอนนั้นที่ไปก็คือไปกับกลุ่มอื่นแต่ไม่ได้เจออะไรรอบนี้ครับไปกับน้องกลุ่มนี้เนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอหรอกนะคิดว่าน่าจะไม่เจอเหมือนกันเหมือนกับรอบที่แล้วเพราะว่าบ้านร้างหลังนี้เนี่ยไม่ได้มีประวัติอะไรน่ากลัวเหมือนกับบ้านที่อื่นเลยแหละครับจังหวะนั้นเนี่ยก็พากันขี่รถออกจากปั๊มที่พระราม7ตรงนี้แล้วก็มุ่งหน้าไปยังที่บ้านร้างทรงไทยที่บึงกลุ่ม แต่ต้องบอกก่อนเลยครับว่า location ตรงนี้ครับที่บึงกลุ่มเนี่ยเขาเองเนี่ยเคยได้ยินแล้วครับเคยได้ยินประวัติกันว่ามันมีบ้านร้างทรงไทยหลังนึงก็เลยอยากจะมาลองดูเขาเนี่ยเคยมารอบนึงกับเพื่อนอีก4คนแต่ตอนที่มาเนี่ยบอกเลยว่าพอมาถึง location ตรงที่ผู้คนบอกกันเนี่ย เขากับเพื่อนๆ4คนครับหาบ้านร้างหลังนี้กันไม่เจอคือเดินกันเข้าไปนี่แหละครับมันก็มีแต่ป่าขึ้นรกร้างอะไรเต็มไปหมดเดินไปเรื่อยๆเนี่ยคือไม่เจอบ้านร้างหลังนี้เลยเห็นเพียงแต่ป่าเห็นแต่ที่รกร้างอะไรนี่แหละครับจนสุดท้ายครับคุณหนุ่ยกับเพื่อนอีก3คนที่ไปด้วยกันรวมเป็น4คนตอนนั้นเนี่ยต้องพากันกลับออกมาแล้วก็บ่นๆกันครับว่าไหนว่าบ้านร้างทรงไทยไม่เห็นจะเจอเหมือนที่ทุกคนเล่าให้ฟังกันเลยแต่ปรากฏว่ามารอบนี้ครับมากับน้องๆกลุ่มนี้ ทีแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอผีหรือเจออะไรหรอกแต่ก็ต้องตกใจเหมือนกันครับ เพราะว่ารอบนี้ที่มาเดินมาที่ location ที่เดิม แต่ได้เจอบ้านร้างทรงไทยหลังนั้น ตั้งเด่นเป็นสง่า ทำให้เขารู้สึกกลัวกับบ้านร้างทรงไทยนี้ขึ้นมา ตอนนั้นเนี่ยก็มีการเดินไปที่ตัวบ้านกันครับไปกับน้องๆยังไม่ทันจะได้เดินขึ้นไปบนตัวบ้านเลยแหละครับ มันก็มีน้องที่อยู่เดินตามหลังมาเนี่ยพูดขึ้นมาประมาณว่า พี่ หยุดเดิน ออกเถอะออกเถอะออกเถอะ ตอนนั้นทุกคนก็งงกันครับรวมไปถึงคุณหนุ่ยเองแกก็งงเพิ่งจะเดินมายังไม่ทันเดินขึ้นไปเลย แกก็เลยหันหลังไปถามว่าเป็นไรวะมีอะไร น้องมันก็ไม่พูดอะไรครับมันก็วิ่งออกจากแถววิ่งกลับไปที่รถนั้นทุกคนเนี่ยก็ตกใจมากครับกับอาการที่มันเป็นก็เลยพากันเดินกลับไปที่รถครับพอไปถึงเนี่ยก็ได้คุยกับมันว่ามึงเป็นอะไรวะมึงวิ่งมาทำไมจำไม่ได้หรอที่คุยกันว่าถ้าเกิดเจอหรือเห็นอะไรเนี่ยอย่าวิ่ง น้องก็เล่าให้ฟังว่าพี่ผมไม่ไหวจริงๆว่ารอบนี้ มันก็เริ่มเล่าให้ฟังประมาณว่า ตอนที่กำลังจะเดินขึ้นไปกันนี่แหละครับตอนในจังหวะที่ห่างจากบ้านร้างกันสักระยะพอสมควร มันเห็นว่ามีคนแก่คนหนึ่งเนี่ยค่อยๆเดินลงมาตอนที่น้องบอกว่าพี่หยุดเดินพอเถอะพี่พี่กลับกันเถอะเนี่ย นั่นคือเป็นจังหวะเดียวกันนะครับที่คุณหนุ่ยเองเนี่ยยืนประจันหน้ากับคนแก่คนนั้นแต่ดูๆแล้วเนี่ยเหมือนกับคุณหนุ่ยเองครับจะไม่ได้เห็นครับว่ามีใครเดี๋ยวมายืนแต่ไอ้น้องคนนี้ครับมันเห็นว่าชายแก่คนที่เดินลงมาจากบ้านเนี่ย หน้าตาคือเป็นคนโบราณเลยครับมีหนวดไว้หนวดไว้เขาแต่งตัวดูดีดูภูมิฐานเลยแหละครับมีไม้เท้าอันนึงถืออยู่ น้องมันเห็นมันก็ตกใจมากครับแต่เขาเองเนี่ยไม่ได้เห็นอะไรเหมือนกับที่น้องคนนั้นนั้นเห็น ทุกคนได้ฟังเนี่ยก็พากันขนลุกกันไปหมดครับกับสิ่งที่น้องคนนี้มันได้เจอ ตอนที่ทุกคนขึ้นรถกันหมดแล้วครับคุณหนุ่ยเองเนี่ยแกด้วยความที่ว่าแกไปเที่ยวเล่นบ้านร้างอะไรแบบนี้เนี่ยมาบ่อยครับก็เลยบอกน้องกลุ่มนี้ครับว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราคุยว่าจะไป3ที่ใช่ไหมรอบนี้พี่แถมให้ อีกที่หนึ่ง บ้านนี้ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายหรอกพี่ก็ไม่รู้ประวัติหรอกแต่ว่าบ้านร้างหลังนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเจอดีกันทุกราย ก็พาน้องๆขับกันไปครับน้องเนี่ยก็นั่งอยู่ในรถน้องก็งงๆว่าพี่หนุ่ยเนี่ยจะพาไปไหน แกก็พาขับรถไปครับไปยังเส้นสุขาภิบาล3ไปถึงเนี่ยไปเจอบ้านเดี่ยว2ชั้นครับ แต่ว่าบ้านหลังนี้ต้องปีนกำแพงไปเหมือนกัน ก็พาน้องๆนะครับปีนกำแพงไป พอไปถึงเนี่ยหน้าบ้านมันล็อกครับต้องไปเข้าตรงข้างบ้านกันก็พาทุกคนนะครับเดินจากหน้าบ้านค่อยๆเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจะพากันไปเข้าตรงข้างบ้านมันจะมีหน้าต่างอยู่บานนึงครับไม่ได้ล็อกก็เลยบอกน้องทุกคนว่าโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าตรงหน้าต่างบานนู้นกันนะ ก็พาน้องๆเดินไปเรื่อยๆครับแต่อยู่ดีๆไอ้น้องกลุ่มที่เหลือนี้มันก็หยุดเดินกันครับปล่อยให้เขาเนี่ยเดินอยู่คนเดียวเดินจะไปถึงตรงหน้าต่างแล้วแหละแล้วเขาก็หันมาครับเห็นว่าน้องๆกลุ่มนั้นเนี่ยอยู่ห่างกับเขาหลายช่วงแขนพอสมควรก็เลยถามว่าเฮ้ยมึงหยุดเดินกันทำไมวะมานี่มานี่ดิ พอหลังจากที่พูดจบครับทุกคนได้ยินเสียงดังออกมาจากในตัวบ้าน เป็นเสียงน้ำครับเป็นเสียงเหมือนกับคนเปิดน้ำเนี่ยไหล ดังลั่นทั่วบ้านในค่ำคืนนั้นก็ลองคิดภาพตามนะครับว่าบ้านร้างเนี่ยเงียบๆไม่มีใครอยู่ดีๆเสียงน้ำเนี่ยไหลออกมาซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยแหละครับซึ่งบ้านร้างส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตัดน้ำตัดอะไรกันหมดแล้ว พอทุกคนได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็พากันวิ่งออกจากที่ตรงนี้ทันทีครับตอนที่วิ่งออกมาเนี่ยเสียงก็หมาหอนดังต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับทุกคนเนี่ยก็ต้องพากันกลับบ้านกันไปในค่ำคืนนั้นเนี่ยไปสูงสุดกันได้แค่4ที่ครับการไปเที่ยวบ้านร้างรอบนี้เนี่ยนับว่าเป็นอะไรที่โหดมากเลยแหละครับกับการที่ได้ไปเจอ ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการไปเล่นล่าท้าผีหรือไปลองของในสถานที่ร้างต่างๆนี้นะครับอันที่จริงแล้วเนี่ยตอนที่คุณไปคุณอาจจะไม่ได้เจออะไรหรอกครับ แต่สิ่งที่มันจะตามคุณกลับไปนี้สิ นี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะว่าบางคนเนี่ยตอนที่ไปคือดวงตกดวงแบบดวงไม่ดี พวกสิ่งชั่วร้ายวิญญาณ มันตามกลับไป วิญญาณเจ้าของบ้านเนี่ยผมว่าไม่สามารถตามไปได้หรอกครับเพราะว่าจุดที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเป็นจุดที่เป็นเหมือนกับเป็นบ่วงสุดท้ายครับที่มันผูกเขาไว้ แต่ไอสิ่งที่ตามกลับคุณไปนี่แหละครับมันอาจจะเป็นพวกวิญญาณสัมภเวสีวิญญาณของผีเร่ร่อนเคยได้ยินกันไหมครับว่าบ้านที่ไม่มีคนอยู่เนี่ยเดี๋ยวผีมันจะเข้าไปอยู่แทนนั่นแหละครับบางทีมันอาจจะมีพวกวิญญาณพวกนี้เนี่ยเข้ามาปะปนเข้ามาอยู่ในบ้านร้างหลังนั้นจนทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยได้เห็นหรือได้เจอวิญญาณอะไรแปลกๆตอนที่ไปเล่นล่าท้าผีกันยังไงแล้วนะครับถ้าเกิดไปเล่นล่าท้าผีอะไรแบบนี้ ผมก็ขอแนะนำครับว่าควรจะมีเครื่องรางของขลังสักชิ้นหนึ่งที่จะคอยป้องกันตัวเองแต่ผมบอกเลยครับว่าร้อยทั้งร้อยถ้าใส่เครื่องรางของขลังเข้าไปบ้านร้างเนี่ยไม่มีทางได้เจอผีหรอกครับยังไงแล้วครับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ที่ผมเล่าให้ฟังนั้นเป็นประสบการณ์จริงๆครับที่เกิดขึ้นกับผู้ฟังทางบ้านท่านดีจริงๆยังไงแล้วนะครับถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญ เราคือพวกเดียวกันครับใครมีประสบการณ์เรื่องราวความสยองขวัญเนี่ยอยากจะมาแชร์อยากจะให้ผมนั้นเนี่ยนำประสบการณ์ของคุณมาเล่าครับทุกคนได้รับฟังกันแล้วก็ส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook 1LC หรือใน Instagram ส่วนตัวก็ได้ครับ nuenglc ยังไงแล้วนะครับผมยังรออ่านเรื่องราวของทุกคนอยู่ก่อนจากกันไปก็ขอทุกคนนะครับโชคดีใครที่ไปเล่นล่าท้าผีก็ขอให้คุณนั้นไม่โดนดวงวิญญาณตามกลับมาสวัสดีครับ
Tilly, tilly, ball, close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door.